มาดูกันดีกว่านะครับว่าเสาหลักในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นมีใครตายบ้างนะครับและตายด้วยสาเหตุอะไรไปรับชมกันดีกว่านะครับเรียกได้ว่าโคตรเศร้าสุดๆสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสำหรับการตายนะครับของเหล่าเสาหลักในเรื่องดาบพิฆาตอสูรว่าแต่ละคนนั้นนะครับถูกไอ้นู่นถูกไอ้นี่นะครับทำไมถึงตายนะครับซึ่งแน่นอนจริงๆแล้วมันก็น่าจะสปอยตั้งแต่คลิปแล้วเนาะว่าต้องมีการตายแน่ๆนะครับของเสาหลักของแต่ละคนนะครับก็ไม่น่าแบบว่ามาบอกเฮ้ยทำไมต้องสปอยด้วยจริงๆการ์ตูนมันจบไปนานแล้วนะแต่โอเคไม่เป็นไรวันนี้ก็จะมาดูนะครับว่าเสาหลักแต่ละคนนั้นเสียชีวิตเพราะว่าอะไรกันบ้างและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับปู่จิโกโร่นะครับอดีตเสาหลักอัศนีนะครับก็คือเป็นอาจารย์ของเซนิสึนี่แหละซึ่งเขานั้นเป็นอดีตเสาหลักนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับส่วนสาเหตุที่ปู่จิโกโร่นั้นตายไปนะครับด้วยความที่ว่าปู่แกนั้นคว้านท้องตนเองหลังจากที่ทราบนะครับว่าลูกศิษย์ของตนเองนั้นนะครับยอมไปเป็นอสูรเป็นฝั่งเดียวกับมูซันนะครับหลังจากนั้นนะครับจึงทำการคว้านท้องตัวเองมันก็เหมือนกับว่าเป็นสปิริตนะครับของนักดาบคนหนึ่งนะครับคว้านท้องตนเองรับผิดชอบนะครับที่เป็นคนเนี่ยที่ตอนแรกหมายมั่นปั้นมือว่าจะสร้างลูกศิษย์ของตัวเองมานะครับให้มาเป็นเสาหลักนะครับหรือว่าเป็นนักดาบเก่งๆในหน่วยพิฆาตอสูรแต่กลับกลายเป็นว่านะครับไปสร้างอสูรที่โหดร้ายขึ้นมาแทนนะครับก็เลยทำให้ปู่จิโกโร่นั้นก็เลยคว้านท้องตนเองนะครับก็ถือว่านะครับเป็นฉากน่าเศร้าละกันนะครับสำหรับปู่คนหนึ่งนะครับที่หวังนะครับจะสร้างลูกศิษย์มาเพื่อเข้าหน่วยพิฆาตอสูรนะครับแต่กลับกลายเป็นอสูรไปเสียได้มาต่อที่คนที่2นะครับเรามาต่อที่อดีตเสาหลักอีกแล้วนะครับสำหรับคานาเอะนะครับโดยคานาเอะนั้นเห็นไหมหน้าตาคุ้นๆใช่ไหมคานาเอะนั้นเป็นพี่สาวนะครับของชิโนบุอดีตเสาหลักนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะให้ชิโนบุนั้นนะครับมาเป็นเสาหลักนะครับแทนที่พี่สาวของตนเองด้วยสาเหตุที่เธอตายนั้นนะครับก็คือถูกโดมะอสูรข้างขึ้นที่2นั้นฆ่าตายซึ่งแน่นอนนะครับโอกาสที่ชนะถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับทั้งที่จริงแล้วคานาเอะเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆเลยเพราะว่าเธอนั้นนะครับเป็นคนช่วยสอนชิโนบุนะครับจนทำให้ชิโนบุนั้นสามารถเปิดปราณใหม่มาได้ซึ่งแน่นอนนะคานาเอะนั้นก็สามารถใช้ปราณนั้นได้ด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับคานาเอะนั้นน่าจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีพื้นฐานความสามารถที่เก่งและแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่การที่จะต่อสู้นะครับกับอสูรข้างขึ้น1ตัวในแบบตัวตัวนะครับและดันเป็นอสูรข้างขึ้นที่2ด้วยมันยากเกินกว่านะครับที่คานาเอะนั้นจะสามารถต่อสู้ตัวต่อตัวได้จึงทำให้เธอนั้นพ่ายแพ้แล้วก็เสียชีวิตไปแต่อย่างน้อยนะครับคานาเอะนั้นเนี่ยมันยังดีอย่างนะปกติแล้วโดมะเวลาจะฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับก็จะกินคนคนนั้นไปเลยแต่ความโชคดีเลยก็คือนะครับตอนที่คานาเอะนั้นกำลังจะตายนะครับมันดันใกล้เวลาตอนเช้าแล้วจึงทำให้โดมะนั้นนะครับก็ต้องหนีไปก่อนถูกไหมจึงทำให้คานาเอะนั้นก็คือไม่ถูกโดมะกินจึงยังสามารถนะครับใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายนะครับกับน้องสาวของตนเองได้นะครับก็คือสามารถพูดคุยในช่วงสุดท้ายก่อนตายได้และท้ายที่สุดนะครับคานาเอะนั้นก็เสียชีวิตไป มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับเคียวจูโร่เรนโงคุนะครับแน่นอนผมว่าทุกคนนั้นก็คงจะรู้แล้วแหละสาเหตุการตายของเคียวจูโร่นะเพราะว่านะครับโหเรียกว่าเด่นๆเลยนะครับใน movie รถไฟนิรันดร์สำหรับเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นเป็นเสาหลักเพลิงนะครับผู้แข็งแกร่งนะครับเรียกได้ว่าการต่อสู้ของเขานั้นสามารถปกป้องชีวิตผู้คนได้หลายคนมากๆเลยนะครับและเขานั้นได้ต่อสู้ตัวต่อตัวกับอาคาสะอสูรข้างขึ้นที่3นะครับซึ่งอาคาสะนั้นเป็นอสูรที่เก่งมากๆเรียกได้ว่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่านั้นแข็งแกร่งมากที่สุดแล้วนะครับและต้องต่อสู้กับเคียวจูโร่เรนโงคุแบบตัวต่อตัวนะครับซึ่งเคียวจูโร่นั้นนะครับปกติแล้วมันลำบากอยู่แล้วแหละเสาหลักนะครับสู้กับอสูรข้างขึ้นตัวต่อตัว แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเคียวจูโร่ถือว่าเก่งเลยนะเพราะถึงแม้จะต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นตัวต่อตัวนะครับแต่สามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีเลยนะครับเผลอๆเลยเนี่ยถ้าหากแบบว่าไม่ได้มีปัจจัยภายนอกมาลุมล้อมนะครับก็คือต้องห่วงผู้คนตรงนั้นตรงนี้ไม่แน่เหมือนกันนะเคียวจูโร่นั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่รอดก็เป็นไปได้ และเขานั้นก็เสียชีวิตไปนะครับก็คือถูกทางด้านของอาคาสานั้นก็คือทิ่มเข้าไปที่พุงนะครับกลายเป็นรูโดนัทเลย ก็เลยเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่เขานั้นต้องเสียชีวิตไป มาต่อที่ 4 กับคนที่5นะครับสำหรับมิซึรินะครับแล้วก็โอบาไนนะครับก็ทั้งสองคนนี้เนี่ยตายด้วยเหตุการณ์เดียวกันแล้วกัน และถือได้ว่าเป็นการตายที่สุดแสนโรแมนติกสุดๆเลยในเรื่องดาบพิฆาตอสูรโดยจะเป็นเรื่องราวนะครับในภาคปราสาทไร้ขอบเขต ซึ่งมิซึรินะครับกับโอบาไนทั้งสองคนเนี่ยก็ร่วมมือกันฝ่าฟันนะครับเพื่อจะบุกเข้าไปนะครับเพื่อจะไปจัดการมูซันให้ได้นะครับให้ถึงตัวเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางก็ไปเจอกับอสูรข้างขึ้นที่ 4 ที่มีชื่อว่านาคิเมะนะครับซึ่งนาคิเมะเนี่ยก็จะเป็นตัวมาแทนที่แล้วกันนะครับสำหรับอสูรข้างขึ้นคนก่อน ซึ่งนาคิเมะนั้นจะมีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างจากอสูรข้างขึ้นตนอื่นเลยนะครับตนอื่นเนี่ยจะเน้นการต่อสู้ปะทะเข้าใส่ แต่นาคิเมะนั้นนะครับจะใช้นะครับการหลบหลีกการสลับของนู่นสลับของนี่นะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูนั้นสามารถโจมตีโดนเธอได้ ซึ่งความสามารถของนาคิเมะนั้นนะครับก็คือการสลับพื้นที่นะครับหรือว่าสร้างมิตินะครับสลับมิติต่างๆนะครับภายใต้ปราสาทไร้ขอบเขตนะครับของมูซันจนในท้ายที่สุดนะครับนาคิเมะนั้นได้สลับตัวของมิซึรินะครับแล้วก็ของโอบาไนนั้นนะครับไปต่อสู้กับบอสใหญ่อย่างมูซันเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการต่อสู้กับมูซันนั้นมันยากลำบากและแสนเข็ญแน่นอน คือบอสใหญ่ของเรื่องครับจึงทำให้นะครับเสาหลักทั้งสองคนที่ฝีมือต่างชั้นกับมูซันสุดๆเลยนะครับนี่ขนาดระดับเสาหลักนะ ก็เลยถูกมูซันเล่นงานแบบหนักๆอย่างหนักหน่วงสุดๆเลยอย่างกรณีของมิซึรินั้นนะครับต่อสู้แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับก็ถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะครับบาดเจ็บอย่างหนักนะครับก็เลยแบบว่าต้องพักในการต่อสู้ก่อนเพราะต่อสู้ไม่ไหวแล้ว ปล่อยให้โอบาไนนั้นนะครับต่อสู้นะครับกับมูซันแทนที่ของมิซึริส่วนโอบาไนนั้นนะครับเรียกได้ว่านะครับถ้าแบบว่าร่างกายพี่แกนั้นไม่ถึกอึดทนนะครับก็คงจะสามารถต่อสู้กับมูซันได้ไม่นานนะครับเพียงแค่ไม่กี่กระบวนท่าเท่านั้นนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะอึดถึกทนมากแค่ไหนนะครับด้วยความที่ว่ามันต่างชั้นอย่างที่ผมพูดไปนะครับก็เลยพ่ายแพ้กับมูซันไป และท้ายที่สุดนะครับทั้งสองคนก็เสียชีวิตไปนะครับด้วยความที่ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว มีการสารภาพรักกันตอนท้ายอีกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการตายนะครับที่แสนเศร้านะครับและก็ปนไปด้วยความโรแมนติกของทั้งสองคน ซึ่งแน่นอนนะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะสามารถชนะมูซันไปได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าโดนมาหนักสุดๆแล้วจึงทำให้ทั้งสองคนทนพิษบาดแผลไม่ไหวอย่างที่ผมพูดไปนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปในท้ายที่สุด มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับชิโนบุนะครับแน่นอนนะครับที่เอ่ยไปช่วงแรกๆแล้วว่าชิโนบุนั้นเป็นน้องสาวของคานาเอะใช่ไหมซึ่งชิโนบุนั้นก็เลยต้องการแก้แค้นโดมะอสูรข้างขึ้นที่ 2 แบบสุดๆเลย จึงทำให้เธอนั้นวางแผนจะจัดการนะครับอสูรข้างขึ้นนะครับอย่างทางด้านโดมะโดยการที่ทำให้ร่างกายของเธอนั้นนะครับเต็มไปด้วยพิษทั้งหมดเลยนะครับก็คือร่างกายเธอนั้นมีแต่พิษเมื่อโดมะนั้นนะครับกินชิโนบุไปนะครับถึงแม้ว่าชิโนบุนั้นจะตายลงไปแล้ว แต่พิษของชิโนบุที่อยู่ในตัวของเธอนั้นก็ได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของโดมะ จึงทำให้โดมะนั้นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับก็คือหมดสภาพในการต่อสู้ก็คือโดนพิษไปนี่แหละ จึงทำให้นะครับการตายของชิโนบุนั้นถึงแม้ว่าจะตายนะครับจากการพ่ายแพ้กับโดมะ แต่ก็เป็นส่วนสำคัญแล้วกันนะครับทำให้โดมะในอนาคตเนี่ยจะลำบากในการต่อสู้มากๆ ก็คือเป็นการตายที่แสนเศร้านะของชิโนบุนะครับที่ถูกทางด้านของโดมะนั้นกลืนกินลงไป เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ผมบอกเลยนะว่ามีน้ำตาไหลนะที่ได้เห็นภาพนั้น มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเสาหลักหมอกอย่างมูอิจิโร่เด็กพรสวรรค์สูงนะครับที่มีสายเลือดเดียวกับโคคุชิโบอสูรข้างขึ้นที่ 1 จึงทำให้มูอิจิโร่นั้นก็เลยเป็นเด็กนะครับที่มีพรสวรรค์สูงมากๆนะครับใช้เวลาเข้าแบบว่าหน่วยพิฆาตอสูรเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้เลยนะครับเรียกได้ว่าพรสวรรค์ขั้นเทพสุดๆ ซึ่งมูอิจิโร่นั้นนะครับก็ได้ต่อสู้กับโคคุชิโบนะครับบรรพบุรุษของตนเอง ซึ่งความแข็งแกร่งของโคคุชิโบนั้นนะครับก็อยู่ในระดับอสูรข้างขึ้นที่1นะครับแหมมันก็ดีกรีสูงซะเหลือเกิน ซึ่งความแข็งแกร่งของโคคุชิโบนั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเสาหลัก 3 คนรุมโคคุชิโบนะครับโคคุชิโบนั้นนะครับก็ยังสามารถต่อสู้ได้บอยัน ซึ่งการต่อสู้กับโคคุชิโบจึงทำให้นะครับมูอิจิโร่นั้นก็เสียแขนข้างซ้ายของตัวเองไปก่อนเลยนะครับจากการที่เพิ่งเริ่มต่อสู้ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังถูกโคคุชิโบนั้นนะครับใช้ดาบแทงเข้าไปแทงทะลุนะครับบริเวณอกด้านขวาของทางด้านมูอิจิโร่อีกด้วยนะครับขณะมูอิจิโร่นั้นเปิดปานแล้วนะแต่มูอิจิโร่นั้นนะครับด้วยจิตมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับว่าจะต้องทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับจึงทนอาการบาดเจ็บนั้นเอาไว้ และพยายามยื้อในการต่อสู้ต่อนะครับจนสามารถสร้างบาดแผลนะครับหรือว่าสร้างอาการบาดเจ็บเนี่ยให้กับโคคุชิโบได้ค่อนข้างเยอะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่ว่าต่างระดับมากเกินไปนะครับจึงทำให้นะครับมูอิจิโร่นั้นก็คือถูกโคคุชิโบนั้นนะครับใช้ปราณจันทราของตนเองนะครับโจมตีเข้าใส่มูอิจิโร่นั้นนะครับไม่สามารถหลบได้ทันนะครับจึงทำให้ลำตัวของเขานั้นก็ขาดครึ่งไปเลยนะครับจากการถูกโจมตี จนทำให้นะครับเขานั้นก็ต้องเสียชีวิตไปนะครับจากการต่อสู้นะครับกับโคคุชิโบอสูรข้างขึ้นที่ 1 ผู้ที่เป็นบรรพบุรุษของตนเอง มาต่อที่คนสุดท้ายสำหรับเกียวเมเสาหลักหินผานะครับที่ถือได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วในเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับซึ่งเกียวเมนั้นก็เริ่มต่อสู้มานะครับตั้งแต่ต่อสู้กับโคคุชิโบอสูรข้างขึ้นที่ 1 เลยนะครับซึ่งเขาก็เป็นคนที่รอดมานะแตกต่างจากมูอิจิโร่แต่การต่อสู้กับโคคุชิโบช่วงนั้นเนี่ยเคียวเมก็คือโดนมาหนักๆแล้วนะครับแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้วแหละครับก็คือโดนนู่นโดนนี่บาดเจ็บนู่นบาดเจ็บนี่ไปหมดเลยนะครับคือแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงแล้วแหละที่จะไปต่อสู้ต่อนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเขานั้นนะครับก็ต้องไปต่อ เพราะว่าต้องไปต่อสู้นะครับกับมูซันอีกนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว การต่อสู้กับมูซันนะครับที่ถือว่าเป็นบอสสุดๆเลยนะครับมันเหนื่อยมันหนักนะครับและแข็งแกร่งสุดๆเลย จึงทำให้นะครับทางด้านของเกียวเมนั้นนะครับที่บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้ว ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปในท้ายที่สุด ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการตายของเสาหลักแต่ละคนนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการตายของแต่ละคนนั้นก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญของเรื่องทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนั้นเสียดายกับการตายของใครมากที่สุดนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ